ลูกวันนี้อีกครั้งหนึ่งลูก ดูอีกครั้งหนึ่งส่งท้ายลูกเรื่องคำคล้องจองเป็นยังไง คำคล้องจองนะคะยกตัวอย่างพยางค์เดียว พยางค์เดียวก็คือสระเดียวกันอย่างเช่น มอ มออามา ตออาตานี่เรียกพยางค์เดียวเห็นไหมสระอานี่สระอานี่ก็สระอาหรือสออีสีดออีดีนี่สระเหมือนกัน หรือมอเอาเมา หอเอาเหา นี่เขาเรียกว่าพยางค์เดียวลูกคือออกเสียงครั้งเดียว นะคะสระเหมือนกันสระเหมือนกันสระเหมือนกัน ทีนี้คำคล้องจองสองพยางค์อย่างเช่นครูยกตัวอย่างนะคะ กา ดำ ลงท้ายด้วยดำนะคะสระอำนักเรียนก็ต้องขึ้นต้นด้วยสระอำ เช่น ตำ ข้าว มีไม้เอกไม้โทก็ได้หรือไม่มีก็ได้ลูก ลงท้ายด้วยสระอามีวอแหวนสะกดฉะนั้นต้องขึ้นต้นด้วยสระอามีวอแหวนสะกด สระอา วอแหวนสะกด สออาวอสาว สออัวยอสวยนะคะเริ่มใหม่อีกทีสิ การบ้าน การบ้าน ลงท้ายด้วยสระอา นอหนูสะกด ฉะนั้นต้องขึ้นต้นด้วยสระอา นอหนูสะกดอย่างเช่น การ การ ใบ ลงท้ายด้วยสระไอ นะคะไอไม่ม้วนหรือไม่อะไรก็ได้ ออกเสียงไอไม่มีตัวสะกด คำต่อไปก็ต้องสระไอไม่มีตัวสะกดไป เที่ยว นะคะไปเที่ยว พอได้ไหมลูกนะคะถ้าเป็นคำคล้องจองพยางค์เดียวก็คืออย่างเช่นสระอาก็ต้องตามด้วยสระอาสระอีก็สระอีสระเอาก็สระเอาแต่ถ้าเป็นสองพยางค์นักเรียนต้องดูคำสุดท้ายลงท้ายด้วยสระอะไรให้ขึ้นต้นด้วยสระตัวนั้นถ้ามีตัวสะกด ก็ต้องมีตัวสะกดเหมือนกับตัวที่ลงท้ายนะคะไม่เอกไม่โทไม่ตรีไม่จัตวามีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ต้องสระเดียวกันแล้วก็มีตัวสะกดเหมือนกัน ใครยังจำไม่ได้เอี่ยมได้ไหม ได้เปล่าลูกอรยาเข้าใจยัง สุโภว่าไง นะคะ ถ้าสงสัยนะคะให้ผู้ปกครองไลน์มาถามครูอีกทีแล้วครูจะอธิบายให้ฟังนะคะเอานะวันนี้พอแล้วลูกเดี๋ยวจะเหนื่อยเยอะเกินไปจะเรียนไม่รู้เรื่อง จำไม่ได้นะคะเอาละบ๊ายบายลูกเดี๋ยวเจอกันใหม่